เราก็สามารถที่จะช่วยชีวิตเขาได้ นะครับนั้นถือว่า เราเนี่ย มารับทำนะครับเพื่อนทำ เราก็ทำได้ นะสิ่งผิดกฎหมายสิ่งไม่ดี ทุกเรื่องทุกชนิดไม่ให้เกิดขึ้นในจังหวัดของเราใจอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีทั้งปวงทั้งมวล นะโดยเฉพาะยาเสพติดนะครับเราต้องให้ความรู้แก่ ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ช่วยการรณรงค์ป้องกัน นะไม่ให้เกิดขึ้นกับข้อมูล มีเบาะแสก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับหรือใครมีเพื่อนมี ความเป็นจังหวัดน่านของเรานะครับนะขอให้ตั้งใจนะขอบคุณมาก
โอ้ยครับโอ้ยก่อน หนึ่งมา สอง มองไปที่นักเรียน สาม
อยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วนำมือข้างที่ถนัดใครถนัดซ้าย10 8 10 9 20 21 22 23 24 25แล้วก็เป่าปาก เป่าปากอิเล็กโทรดตำแหน่งที่ติดก็แผ่นก็จะบอกนะคะว่าติดตรงด้านขวา บนหัวไหล่แล้วก็บริเวณหัวไหล่ตรงเครื่องบอกว่าจะจำเป็นต้องช็อกนะคะ ก็ต้องเราไปก่อน ประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยเราก่อน คุณดูพี่ต่ายก่อนนะคะ ตอนนี้พี่ต่ายกำลังปั๊มหัวใจนะคะพี่ต่ายก็นับ 5 และ 6
เครื่องพร้อมทำงาน
เครื่องก็จะบอกว่าพร้อมทำงาน ติดแผ่นอิเล็กโทรดนะคะ
ของผู้ป่วยตามรูป
ให้มีชีพจรเนาะก็ทำการปั๊มก็วัดจาก ปั๊มเลยค่ะ